อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศกับที่ไหนไม่รู้นะฮะขับรถมาเรื่อยๆ แล้วก็เจอแบบนี้เลยครับ ดูอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศครับทุกคน แบบสวยมากมันเป็นชั้นนะ ชั้นนี้สูงสุดลงมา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 นะครับ แล้วก็ มีวิวตรงนี้นะใครร้องอ่ะ
แพะเหรอ
ใครร้องอ่ะ
เสียงแพะ
แพะเออนะ แล้วเราก็มาสั่งกาแฟชิวๆกันนะครับนะเป็นบรรยากาศผ่อนคลายนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆนะ เดี๋ยวค่อยๆแบบซูมดูบรรยากาศเลยว่าโอ้โหเห็นภูเขาเห็นแบบลิบลิบตาต้องอากาศค่อนข้างดีนะครับนะ แล้วก็มีห้องแอร์เย็นๆอยู่นะครับแล้วก็ ใครที่ติดตามผมนะฝากติดตามด้วยนะครับ ผมชีวิตดีขึ้นคุณก็ต้องชีวิตดีขึ้นนะครับ การเทรดไม่ใช่เรื่องยากการลงทุนไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เราต้องวางแผนการลงทุนนะ แล้วจากนั้นนะเราก็ ไปใช้ชีวิตบ้างนะ หมายถึงว่าไปใช้ชีวิตสิ่งที่เราต้องการ เช่นไปเที่ยวพักผ่อนกินข้าวที่เราอยากกินแค่นั้นเองนะ แล้วจากนั้นนะเราจะมีความสุขโอเคไหมต้องบอกว่าการเงินเนี่ยสำคัญเพราะว่าอะไรครับ การเงินเนี่ยตอบโจทย์เราหลาย ๆ อย่างทำให้เรามีความสุขนะครับ ไปไหนก็ต้องใช้เงิน เติมน้ำมันต้องใช้เงิน กินข้าวต้องใช้เงินนะครับ เจอกัน Bankr trader สองพันยี่สิบสามนะครับผมบ๊ายบาย ใครที่ลงทะเบียนเรียนอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะครับ เจอกันใหม่ Bankr trader สองพันยี่สิบสามครับ อ่ะมาดูบรรยากาศ
กลัวเหรอ